สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
เมนูพิเศษของที่ร้านและลูกบอลสติกเกอร์ที่แย่งชิงมา คงถึงเวลาของ mission ของสาวๆ Foodaholic แล้วล่ะค่ะ ลาเฟม ร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศสกลางเมืองพัทยา บริการด้วยอาหารและเครื่องดื่มที่ผสมผสานความเป็นฝรั่งเศสและเอเชียเข้าด้วยกัน ทั้งมื้อกลางวันและมื้อค่ำชมบรรยากาศเมืองพัทยาเพลินๆกันนะคะ
เย้
ในที่สุด
เราสามคนก็มาถึงร้าน
ก็ได้กินแล้ ว ลาเฟ
ลาเฟ มแล้วนะคะ
ม
ร้านนี้ก็อยู่แถวๆนี้เลย วงเวียนปลาโลมาเนาะหาง่าย่มากนะคะ
ปลาโลมาค่ะใช
แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านชื่อดังของพัทยาเลยหรือเปล่า
เหมาะสมที่จะเป็นทริปร้านปิดของทริปเรา
ของเราใช่
ใช่แล
ที่ทริป้นี้นะคะ
วเพราะว่าเราก็เดินทางกันมาเหนื่อยเนาะเล่นน้ำอีกใช่ถ้าอย่างนั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวจะสั่งเราด้วย
เหนื่อยมากแล้วก็หิวอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะให้กินกันเลยดีกว่า
อยากดูเมนู
ไม่ต้องดูหรอกไม่ต้องดูไม่ต้องอะไรแล้วกินเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้เขา
กินเลยใช่ปะ โอเค
ค่ะ
เข้ามาดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
กติกา ลูกบอลสติกเกอร์เป็นสิทธิ์ในการเลือกจานอาหารได้1จาน ลูกบอลสีเขียวเป็นสิทธิพิเศษในการแลกจานอาหารของคนอื่น อาหารมีทั้งหมด 9 จาน ขึ้นอยู่กับการวางแผนของแต่ละคน แต่มีข้อแม้อยู่ว่าห้ามแชร์อาหารกันเด็ดขาด ใครจะวางแผนเลือกจานอาหารให้ตัวเองอย่างไร ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เราเล่นเกมกันแล้ว นั่นคือกติกา ผลการแข่งขันในวันนี้ของเฟิร์นได้ลูกสีม่วง4ลูก ของสีเขียว 1ลูก
สีเขียวหนึ่ง
ของ bitarn สีชมพู3ลูก ไม่มีสีเขียว ส่วนของ group เหลือง2ลูกและสีเขียว1 ลูก
ใช่
ห้ามแชร์กันเด็ดขาด เริ่มนะครับเมนูที่ 1เปิดกว้างๆ
เริ่มเลย
เปิดให้กล้องดูด้วย เอาฝาออกจาก
หิวมากให้กินน้ำปลา
ใช้สิทธิ์
โอ้ย
ดูดีจังเลยอ่ะ
โอ้โหทำไมมันช่างแตกต่างกันขนาดนี้อ่ะ
ของเราคนเดียว
เมนูที่3 ค่ะ
มามา ต่อต่อ
มาเลยค่ะใช้สิทธิ์ค่ะ
เมนูที่4ค่ะ
มาค่ะใช้สิทธิ์ค่ะ
3
เฮ้ย
โอเคอยู
ใช้สิทธิ์สีเขียว
่ ก็ดีเราไม่กินสลัดขอบคุณมาก
อ้าวเออว่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยคือตอนแรกแบบว่าตั้งใจจะแกล้งอ่ะลืมไปว่าไม่กินผักเหมือนช่วยเลยอ่ะเราจะ
เอออุตส่าห์วางแผนไว้แล้วอ่ะ
จานที่ห้าค่ะ
ได้กัน ก็ไม่ได้นะ
ใช้สิทธิ์ค่ะ
สาม
โอ้
อ้า
ยดีออก
ยไม่แย่ ไม่มีใครแย่งด้วยเพราะว่าไม่มีใครใช้สิทธิ์ได้แล้ว
ว้าว
ต่อเลยเร็ว
เร็วตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช้สิทธิ์ค่ะ ยังเหลือเยอะเราก็ช่วย
ใช้สิทธิ์ค่ะ
ลูกที่แปดค่ะ
อะไร
เราอ่ะเพราะเรา
แรกอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยนี่น่ากินอ่ะไม่ต้องใช้สิทธิ์แล้วนะเพราะว่าอันต่อไปเนี่ยของใบเฟิร์นแน่นอน
ของใบเฟิร์นอยู่แล้ว
มาเลยค่ะ
หมดแล้วไม่ใช่
ขนมหวานนะ
อ๋อ
อ๋อ
ได้กินขนมหวาน
เอาไว้กินตอนสุดท้าย
มาเราเริ่มกินกันเลยดีกว่าเนอะ
เปลี่ยนเรื่องอ่ะ
มา
กินเถอะกินเถอะ
โอ้โห
โอ้โห
ไก่ดูนิ่มมากเลย
อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
อยากเติมพริกไทยไหมเดี๋ยวแบ่ง ทีมงานอยากทานไหมคะ
ทีมงานก็ทีมงานเถอะนะจุดเนี้ยไม่แบ่งสักคนอ่ะ โอ้ยตอนนี้อิ่มมาก
โอ้ อิ่มเหมือนกันนะสองอย่างก็อิ่มแล้วอ่ะ
ตอนนี้โอ้โหเรามี
หรอ
เนี่ย
ซุปเยื่อไผ่ก็โอเคก็
อร่อย
รสชาติเป็นยัง
อร่อย
ไหมอร่อยไหม
ไงบ้างหรออร่อยปะ
รสชาติเป็นยังไงก็ซุปเยื่อไผ่แล้วก็ใส่พริกไทย
อ๋อที่ได้ใช่ไหมกลมกล่อมเลยดี
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพริกไทยจางอ้วนศูนย์
กลมกล่อมค่ะ <laughs> อือหือ
ดีแล้วเป็นยังไงอีก
อยู่ท้องค่ะ
โอเค นี่ไงนี่ไงนี่มีอะไรนะมีสปาเกตตี้
เฮ้ยของเรา สปาเกตตี้
อ่า
lobster นะกับหอย
เป็นไงเป็นไง
อืม
อร่อยมากเส้นสปาเกตตี้มันแบบนุ่มมากๆเลยอะแล้วเขาให้ lobster แบบเยอะด้วยอะ
จริงเหรอ
แบบว่ากินกับน้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มมาสองแบบนะซีฟู้ดกับเหมือนแบบคล้ายๆเป็นมายองเนสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินคู่กับเฟรนช์ฟรายด้วย
อ่า อื ม แต่ของเราเนี่ย
อร่อยมาก
เรามีนี่ ไก่ ไก่อ่ะจะหอมมากมันจะเป็นกลิ่นแบบว่าสมุนไพรไทยแล้วก็เนื้อไก่จะนุ่มๆเนาะแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วโอ้โหเข้ากันเข้ากันดีมากเลยอ่ะ
จ้ะ
อ้าวไม่ได้หมดแค่นี้นี่ของเรามีอะไรนะอ๋อมีสลัดที่ย่างมาใช่ไหมสลัดก็อร่อย
ใช่สลัดปูนิ่ม
กล้าพูดเนาะสลัดที่แย่งมาคืออะไร
สลัดที่แย่งมา
ไม่คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจแย่งเลยพูดได้แต่ว่าคือรู้ว่าเพื่อนไม่กินผักโอ้ยเดี๋ยวนะของหวานมาแล้วอันนี้ก็ของเราคนเดียวอีก อันนี้คืออะไรเหรอคะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
โปรเฟตโลวานิลาทีโอค่ะโปรเฟตโลวานิลาทีโอ
อะไรนะคะ
เป็นของหวานนะคะ
ตรงกลางนี่เป็นไอศครีมเหรอคะ
เป็นวานิลาไอศครีมค่ะ
โอ
อ๋อ
มี3ลูกอยากให้แบ่งกันกินจังเลยแต่กฎก็ต้องเป็นกฎแหละเนาะ ช็อกโกแลตร้อนๆทำไมทุกคนดูตั้งใจดูมากเลยอ่ะเขินเลย
ไม่อยากดูเลยอ่ะ หิวอ่ะ
อร่อยมาก มันเป็นแบบเหมือนขนมปังกรอบๆนิดนึงอ่ะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นไอศครีมวานิลาเย็นๆหอมๆเนอะแล้วก็จะมีวิปครีมด้วยมีวิปครีม
ใบเตยเอานอนเถอะ
แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยเนาะอร่อยมาก
ไม่ไหวแล้วอยากกิน
Foodaholic ให้คะแนนร้านลาเฟมดังนี้ รสชาติ 4.5 ราคา 3.5 สถานที่ 4
สตรอเบอรี่ยังอร่อยเลยอ่ะคิดดูดิ
พอ
พาไปกันเถอะปิดรายการเลยดีกว่า
พอแล้วพอแล้วปิดรายการดีกว่าไม่ได
อ่ะทำหน้าที่ไปนะเดี๋ยว
ทำหน้าที่ไม่ได้เร็ว
้หยุดกินก่อน หยุดกินวางช้อน
ลาคุณผู้ชมก่อน
เร็วสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสามคนค่ะก็ต้องขอขอบคุณร้านลาบาเก็ตค่ะ
ใช่ร้านแรกของเราใช่ไหมแล้วก็ต่อด้ว่ยร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยมาดามแหม่มนะคะ
ใช
แล้วก็กิจกรรมสนุกสนุกจาก Splash Down ค่ะ และร้านสุดท้ายที่นี่เลยร้าน Love Frame ค่ะ
ลาเฟรมค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเรา3คนลงแล้วนะคะเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะที่ช่องอมรินทร์ทีวีนะคะในเวลา
ใช่ค่ะ
10 โมงถึง 11 โมงค่ะ
10 โมงถึง 11 โมงค่ะใช่แล้วค่ะอย่าลืมกลับมาเจอกับพวกเราในรายการ Foodaholic คนชอบกิน
Foodaholic คนชอบกิน
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะขอไปกินต่อก่อนนะเพื่อนอดกินเด้อ
บ๊ายบาย
กินแล้ว